สวัสดีครับวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนะครับ สองห้าหกสาม นะครับ นี่เป็นการทดสอบเอ่อเตาเผาถ่านแบบถังครึ่งนะครับ ซึ่งเป็นสูตรที่คิดค้นโดยอาจารย์กิติเลิศล้ำนะครับ ที่ประจีนแล้วก็เผยแพร่ ทาง YouTube นะครับ โดยคุณเปียกก็ โดยไปเผยแพร่องค์ความรู้เนี่ยจากอาจารย์ปัญญาภูริเวคินนะครับ ศูนย์ภูมิรักษ์นะครับ นครนายกนะครับ เตาเผาถ่านแบบถังครึ่งนี้ก็ถอดแบบที่ท่านได้ แชร์ทาง YouTube เลยนะครับ ลองสืบค้นดูว่าเตาเผาถ่านแบบถังครึ่งนะครับ คนดู สองถึงสาม แสนคน แต่ว่าเท่าที่เสิร์ชดูเนี่ยยังไม่มีใครลองทดลองวัดอุณหภูมิอย่างจริงจังดูนะครับ ในการเผาของเราเนี่ยเราทดลองวัดอุณหภูมิโดยใช้ Data Logger ต้องขอบคุณท่านอาจารย์ไพรัตน์นะครับที่ได้ สร้างกล่องนี้ให้ ซึ่งจะสามารถกำหนดได้ว่าเราจะ บันทึกข้อมูลทุกๆกี่นาทีใน ถังอบแล้วก็ถังเผานะครับ ไผ่ตรงเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะทดลองเป็นขั้นตอนไปนะครับ รวมทั้งการเก็บน้ำส้มควันไม้ด้วย ในการเผาครั้งแรกเราเคยเก็บข้อมูลของกะลามะพร้าวไป แต่ว่ากะลามะพร้าวนั้นน่ะมันจะต้องไปซื้อเขานะครับ เป็นการแม้ว่าจะมีความร้อนค่าความร้อนสูง แต่ว่า มันก็หายาก ไอการทดลองครั้งที่สองนี้เป็นเป็นหมากนะครับ เป็นท่อนหมากที่ได้มาจาก เขาตัดทิ้งนะครับเรามาทดลองดูทดลองระบบเตาเฉยๆแต่ว่าเป้าหมายของเราเนี่ยก็คือการเผาถ่านไม้ไผ่ นะครับ ซึ่งก็เริ่มครบตั้งแต่กระบวนการปลูกต้นไผ่เลยนะครับ เดี๋ยวก็จะว่าค่อยๆว่ากันไป นะครับ เดี๋ยวผู้สนใจก็ลองดู คลิปของท่านอาจารย์ปัญญาก็แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะมาค่อยๆรายงานในสิ่งที่พบว่าอุณหภูมิมันสูงสุดเท่าไหร่อย่างไรต่อไป นะครับ วันนี้ลาไปเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ